สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนอีกแล้ว วันนี้แม่น้องไอติมจะพาพี่น้อง มาดูเนาะทุกคน เมื่อวานนี้แปลงนี้ทุกคน แปลงนี้น้ำท่วมเนาะ น้ำเขาท่วมอยู่ประมาณนี้แหละ ขึ้นมาประมาณนี้แหละ เกือบครึ่งต้นเนี่ย เห็นแตลอดน้ำท่วมเขานี่ทุกคนนี่ คือตรงนี้ท่วมไปแล้วนะ ตรงโคนเขานี่ท่วมหมดแล้วนะ และคราวนี้วันนี้เราก็หลังจากที่น้ำมันลดไปแล้วเนาะ เราก็จะมาป้องกันรากเน่าโคนเน่าเนาะ เราจะไปดูตัวยา แล้วก็เราจะไปดูว่า ไปสำรวจดูก่อน ว่าจะเป็นยังไงทุกคน ไปดูกันเลยทุกคน นี่ขึ้นมาขนาดไหนทุกคนดู แถวนี้ดูขนาดนี้ เป็นบ้ง เป็นกิ้งกือ ดูขึ้นไปแอบอยู่ใบทุเรียนข้างบนหมดเลยเนี่ย ก็ถือว่าเนี่ย เต็มเลยข้างบนเนี่ยทุกคนเนี่ย เนี่ยกิ้งกือเขาหนีน้ำมันเนาะ แต่ว่าเมื่อวานนี้เขาขึ้นมาไม่ท่วมขึ้นมาถึงขนาดนี้ดูสิ เนี่ย ตอนนี้เขายังมานอนอยู่ข้างบนอยู่ บ้งและกิ้งกือนี่เนาะ แต่ว่าอันนี้เขาก็ไม่ใช่ว่าตัวอันตรายที่จะต้องกินใบเราเนาะ เพราะเรายังไม่เห็นกิ้งกือกินใบไม้ ใบทุเรียนเรา เราก็เลยไม่ได้ไล่เขาออก เขาท่วมเมื่อวานนี้ นี่ท่วมในโคนนี่นะทุกคน นี่ และเราก็หลังจากนั้นเราก็จะมาป้องกัน เพราะว่ายังไงก็ค่าท่วมแล้วต้องรากเน่าโคนเน่าแน่ๆ เราจะไปดูตัวยากันเลย แล้วคราวนี้เราเนี่ยทุกคน เราก็จะพามาจากตัวยา ยาอันนี้ก็คือเทอลาคอทุกคน เราจะมาฉีดใต้โคนทุเรียนเขานะทุกคน นี่ ก็เป็นยาที่แบบว่ารักษารากเน่าโคนเน่า เราป้องกันเขานะ หลังจากนั้นเราก็ถือว่าโคนนี้เราเคลียร์แล้ว เคลียร์แปลนหมดแล้ว ถ้าเป็นโคนที่แบบรกๆอ่ะ เราก็เคลียร์โคนเขาหน่อย แล้วก็มาเอายามาฉีด ฉีดพ่นไปในโคนเขาเนี่ย เขาก็จะรักษารากเน่าโคนเน่าให้เราเนาะ ป้า วันนี้เราก็ไปตามไปดูกันเลยทุกคน แปลงนี้อ่ะ 2 ปีแล้วนะทุกคนที่เขาท่วม ปีแรกเราก็เอามาซ่อมเกือบทุกต้น เกือบทุกต้น ปีที่สองก็เอามาซ่อมประมาณ 60 ต้น ว่าปีนี้เราลุ้นอยู่ว่า น่าจะพอแค่นี้นะทุกคน น่าจะไม่มาท่วมแรงนะ ก็ถือว่ามาเมื่อวานนี้ไม่หนักมาก ก็ถือว่า ก็จะมีปัญหา เพราะว่าทุเรียนเนี่ยเขาเป็นทุเรียนที่แบบว่าเขาไม่ชอบแบบให้น้ำแฉะ นี่แหละเราจึงได้มาป้องกันไง เราจึงได้มาป้องกันฉีดยารากเน่าโคนเน่าให้เขาเนาะ เหมือนต้นนี้เราก็ไม่ได้มาแต่งเลย เป็นต้นที่แบบว่าเขาออกกิ่ง อันนี้นะเขาออก เหมือน ที่ว่าปีที่แล้วนะเขาหักไปแล้วนะทุกคน อันนี้เขาออกข้างๆเอง เรายังไม่ได้มาแต่งเอา ก็ถือว่าที่ว่าน้ำเชาะไปปีที่แล้วอ่ะ ก็เขาจะฟื้นตัวได้เนาะ ก็ปีนี้ก็ถือว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่าไม่หนักมาก แต่ว่าถ้ามันท่วมขนาดนี้ เมื่อวานนี้ก็อยู่ในโคกในอะไรเนี่ย ก็เกือบปิ่นนะทุกคน แต่ถ้าอยู่ใต้นี่ ใต้ติดคลองอ่ะ แถวคลองนี่เขาก็ท่วม ก็ครึ่งค่อนไปต้นทุเรียนน่ะ ที่แม่น้องไอติมให้ดูตอนแรกอะเนาะ ก็แล้วก็มาป้องกันเขา รากเน่าโคนเน่าเขาซะ นี่ ถ้าจะให้ดีก็ โคนนี้ ถ้าว่าโคนเขานี่แบบว่า มันมี นี่อันนี้ยังอยู่เลยทุกคนเนี่ย ยาป้องกันมอดและปลวกที่เรามาใส่นี่ยังอยู่เลย ยังไม่ละลายหมดเลยนะ แล้วก็มาเคลียร์โคนเขา เขาจะได้สังเคราะห์แสงไง สังเคราะห์แสงแบบว่าเวลานั้นเนี่ย เขาจะได้แห้ง โคนเขาจะได้แห้งเร็ว แดดเขาจะได้สังเคราะห์แสงเร็ว แล้วคราวนี้ข้างล่างเขาจะได้แบบ ไม่ต้องเป็นโรคเน่าโคนเน่า แล้วก็ช่วยทางบนทางล่างเนาะ ข้างบนเรานี่ก็ต้องมาแต่ง อันนี้คือแปลงน้ำท่วม 2 ปีซ้อนนะทุกคน ปีที่ 3 ของปีนี้ เราก็ขอแค่นี้เถอะ ขอแค่นี้เถอะ พอแล้ว ไม่ต้องท่วมแล้ว เมื่อวานนี้ก็ลุ้นแบบ มากเลยทุกคน แถวที่แม่น้องไอติมเดินนี่ท่วมหมดแหละวันเนี่ย แถวเนี้ยท่วมหมดเลย แต่เขาดีอย่างหนึ่งเขาเป็นทางน้ำผ่าน เขาไม่ใช้น้ำขังนะทุกคน เขาไม่ได้ขังไว้เป็น เดือนเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ย เขาไม่ได้ขัง เขาเป็นแบบว่าผ่านไป เขาเป็นแบบว่าระบายไม่ทันน่ะ เราก็พามาดู ถามว่าเรามาใส่ปุ๋ยนี่ปุ๋ยเหลือไหม ก็ ถ้าน้ำไม่ขึ้นมาถึงมันก็เหลือ ถ้าน้ำขึ้นมา แบบ ท่วมโคนมันก็ไปหมดนะ เราก็มาเติมใหม่ อันนี้คือแถวข้างล่างนะ แถวที่ว่า ท่วมทุกปีเลย ท่วมมิดเลยนะทุกคน แถวที่แม่น้องไอติมพาไปดูทางโน้นน่ะ ทางโน้นเขาท่วมแต่เขาสูงหน่อย เขาไม่ตาย และแถวเนี้ย ขอโทษนะแม่น้องไอติมเบี่ยงกล้อง เนี่ยแม่น้องไอติมก็พามาดูเนาะ พามาชมบรรยากาศทุกคน อันนี้เราจะพามาดูนะทุกคน เนี่ยเขาหนีน้ำทุกคน เนี่ย กิ้งกือ กิ้งกือแล้วก็เป็นตัวทากเนี่ย กิ้งกือเต็มเลย เขาหนีน้ำตอนนี้เขายังไม่กล้าลงเลย เนี่ยก็ถือว่าขนาดไหน เพราะแถวนี้ขึ้นมาถึงนี่นั่นแหละเนี่ย มันจะเป็นรอยน้ำตรงนี้เลยเนาะ กิ้งกือเขายังไม่ลงเลย เอาลงไปได้แล้ว อย่ามากัดต้นทุเรียนนะ เขาอยู่ในข้างล่างน้ำท่วมอะเนาะ ลงไปได้แล้ว อ้าว ลงไปข้างล่างเขาแห้งแล้วล่ะ เนี่ยเป็น กิ้งกือแล้วก็เป็นตัวเนี่ย น้องติมก็เรียกไม่ถูกว่าตัวอะไรอ่อนๆเนี่ยนิ่มๆเนี่ย เป็นตัวทากก็ไม่ใช่เนาะ เราก็พามาดู ก็กำลังแตกอ่อนทุกคน ก็ถือว่าท่วมขนาดนี้ก็ถือว่าไม่แรงมาก ทางนี้เขาจะเป็นต่ำนะเขาจะเป็นพื้นที่ต่ำทุกคน เนี่ยเขาต่ำ ต่ำมากเลย ถ้าว่าน้ำท่วมก็คือต้นทุเรียนนิมิตเลย หัวแม่น้องไอติมนี่แทบไม่เห็นเลย เนี่ย ขนาดไหนอะ ก็คือจะเห็นแต่มือนิ้วเดียวเนี่ยชี้ขึ้นดูอย่างเงี้ยแหละ ประมาณนี้ทุกคน ขนาดแม่น้องไอติมสูง 155 นะ ท่วมเลยแถวเนี้ย พามาดูนะทุกคน นี่แหละก็คือว่าถ้าน้ำท่วมแล้วเราก็มาจัดการ เขาซะเนาะ น้ำท่วมโคนเขาเนี่ย เรามาจัดการรากเน่าโคนเน่า ป้องกันเชื้อราให้เขาด้วย เหมือนแม่น้องไอติมให้ดูแหละ ยา พูดครั้งเดียวพอพี่น้องยา เพราะว่าพูดอีกครั้งเดียวจะจำไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวจะเพี้ยนไปก่อนเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ทุกคน เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวแม่น้องไอติมจะพาไปดูอะไร อย่าลืมติดตามนะทุกคน ให้กำลังใจแม่น้องไอติมด้วยนะคะ ช่วงนี้ รักษาสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ FC ทุกคน สำหรับวันนี้สบายดี สวัสดี